หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าชีวิตเลือกไม่ได้นะคะ ชีวิตที่เลือกไม่ได้บางคนหลายๆคนเข้าใจว่าเกิดมาแล้วเนี่ย ตนเองมีเจ้าของชีวิต บางคนก็คิดว่าเจ้าของชีวิตนั้นก็คือเวรกรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวร หลายคนเกิดมาก็คิดว่าตัวเองเกิดมาใช้กรรมมากกว่าที่จะเกิดมารับพระพร จาก องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะที่ เมื่อเขามีชีวิตที่สุขสบายตลอดอายุขัยของคนคนนั้น บางคนก็จะเรียกเขาว่าคนคนนี้เกิดมาใช้บุญนะคะส่วนคนที่เข้าใจว่าชีวิตเลือกไม่ได้ก็ยอมจำนนต่อชะตากรรมต่อโชคชะตาก็ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเวรตามกรรมหรือที่เขาเรียกว่าตามยถากรรมนั่นเอง นะคะ วันนี้อยากจะมาหนุนใจพวกเราหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าแท้ที่จริงแล้วมนุษย์ทุกคนลองขอเน้นนะคะทุกคนเกิดมาเลือกได้เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราสามารถเลือกดำเนินชีวิตเลือกชีวิตที่ดีให้กับตนเองจนถึงปลายทางของชีวิตได้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาหนุนใจด้วยเรื่องที่บอกว่าชีวิตเลือกได้นะคะ มีคำแนะนำของโมเสสที่ให้ไว้แก่ชนชาติอิสราเอลนะคะ หลังจากที่โมเสสท่านได้พาชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์นะคะพารอนแรมมาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร นะแล้วก็ก่อนที่โมเสสจะ จากไปอยู่กับพระเจ้า โมเสสได้ ยื่นเงื่อนไขให้กับชนชาติอิสราเอลว่า ให้เขาเลือกเห็นไหมคะให้เขาเลือก พระเจ้าที่นำเขาออกจากอียิปต์เนี่ยไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เผด็จการนะที่จะบอกว่าไม่มีสิทธิ์เลือกต้องเชื่อฟังพระเจ้าอย่างเดียว ต้องยอมจำนนอย่างเดียวไม่ใช่นะคะโมเสสบอกว่า อิสราเอลสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่นะคะ ในจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่30ข้อ19นะคะ โมเสสกล่าวว่าข้าพเจ้าขออัญเชิญสวรรค์และโลกให้เป็นพยานต่อท่านในวันนี้ว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายพระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่าน เพราะฉะนั้นท่านจงเลือกเอาข้างชีวิตเพื่อท่านและลูกหลานของท่านจะได้มีชีวิตอยู่ มีอยู่ <coughs> สองทางนะคะที่โมเสสได้บอกว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายเห็นไหมคะ แล้วก็พระพรและคำสาปแช่ง โมเสสบอกว่าให้อิสราเอลเลือกเอาข้างชีวิตท่านก็หนุนใจนะคะว่าให้เลือกเอาข้างชีวิตแต่คำเหล่านี้เป็นการยืนยันว่า ชีวิตมีทางเลือกสำหรับอิสราเอลถึงแม้พระเจ้าจะเป็นเจ้าของชีวิตนำเขาออกจากอียิปต์ก็จริงแต่พระเจ้าก็ยังให้อิสระเขาในการที่เขาจะเลือกในการเชื่อฟังพระองค์แต่พระองค์ก็ปรารถนานะคะที่จะให้ชนชาติของพระองค์นั้นเชื่อฟังพระองค์มากกว่าที่จะไม่เชื่อฟัง นะในยุคต่อมานะคะในโยชูวาด้วยนะคะ โยชูวาบอกว่าและถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปรนนิบัติพระเจ้าท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติผู้ใดจะปรนนิบัติพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสหรือพระของคนอาโมรายในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ โยชูวาบอกนะคะในปลายข้อบอกว่าแต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปรนนิบัติพระเจ้า โยชูวาก็ผ่านการตัดสินใจเลือกแล้วนะคะท่านเลือกที่จะปรนนิบัติพระเจ้าและท่านก็บอกกับชาวอิสราเอลที่ลังเลยึกยืออยู่นะคะจะเลือกหรือไม่เลือกพระเจ้าดีจะเอาพระของคนในท้องถิ่น ทุรกันดารในท้องถิ่นใหม่ๆที่พระเจ้าให้เข้าไปอยู่ดีนะคะหรือจะเลือกเอาพระเจ้าโยชูวาบอกเลือกเถอะเลือกสักทีจะเอาอะไรถ้าเอาพระเจ้าก็เอาพระเจ้าถ้าจะเอารูปเคารพเอาพระอื่นก็เลือกซะ อย่ายึกยักกันอยู่อย่างนี้นะคะนี่คำหนุนใจของโยชูวาแต่โยชูวาเขาก็เสนอนะคะว่าตัวท่านเองท่านเลือกแล้วท่านเลือกที่จะปรนนิบัติพระเจ้า เห็นไหมคะเป็นเสรีภาพหรือเป็นอิสระที่พระเจ้าให้คนของพระองค์ให้ลูกของพระองค์เลือกได้นะคะและยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะที่พระเยซูคริสต์ทรงให้เลือกเหมือนกันพระเยซูคริสต์ก็เปิดทางไว้เหมือนกันบอกว่า ในมัทธิวบทที่7ข้อ13นะจงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำไปถึงความพินาศและคนที่เข้าไปทางนั้นมีมาก <coughs> ในข้อ14บอกว่าเพราะว่าประตูซึ่งนำไปถึงชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบผู้ที่หาพบก็มีน้อย มีประตูสองประตูนะคะที่พระเยซูบอกประตูหนึ่งกว้างประตูหนึ่งแคบนะคะ แล้วพระเยซูบอกประตูกว้างนั้นคนเดินเยอะแต่ประตูกว้างนำไปถึงความพินาศแต่ประตูแคบคนเดินน้อยคนหาพบก็น้อยแต่ประตูที่แคบก็นำไปสู่ชีวิตนำไปถึงชีวิตพระเยซูก็บอกว่า ให้เราเลือกนะคะเลือกว่าจะเดินทางแคบหรือเดินทางกว้างแต่พระองค์ก็ทรงปรารถนาให้เราเดินในทางแคบซึ่งนำไปสู่ชีวิตพระองค์จึงบอกว่าจงเข้าไปทางประตูแคบนะคะ แต่เราจะเข้าหรือไม่เข้า พระองค์ไม่บีบบังคับนะคะพระองค์ไม่ได้บังคับว่าต้องเท่านั้นขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกเอาทางกว้างหรือทางแคบ พระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์เนี่ยนะคะพระองค์ทรงสร้างนะ พระองค์ทรงสร้างเราให้ชีวิตกับเราแต่พระองค์ไม่ได้ใช้สิทธิ์แห่งการเป็นพระผู้สร้างกับชีวิตของเรานะคะไม่ได้บีบบังคับมนุษย์ว่าจะต้องเลือกพระองค์หรือติดตามพระองค์เท่านั้นนะคะ พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างเนี่ยพระองค์ทรงมีทางเลือกให้เรานะคะแต่ว่าทางเลือกก็ไม่เยอะนะมีสองทางเองทางชีวิตและทางความตายทางพระพรและคำสาปแช่งนะคะแล้วก็ทางแคบและทางกว้างก็คือมีอยู่สองทางนี้ค่ะที่ในพระคัมภีร์บันทึกไว้นะคะ พระองค์ทรงมีทางเลือกให้เสมอนะคะให้อิสระให้เราตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดนะคะตัดสินใจเลือกเอาทางของพระเจ้าคือเลือกเอาพระเยซูคริสต์หันหลังให้ความบาป ยุติการทำบาปและเข้ามาหาพระเยซูกลับใจใหม่นะคะพระองค์ก็ทรงประทานผู้นั้นให้เป็นบุตรของพระเจ้าเขาจะได้รับการชำระจากความบาปความผิดของเขาเขาจะมีชีวิตใหม่ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตเขาจะได้อยู่ใน พระเจ้าอยู่ในสวรรคสถานกับพระเจ้านะคะนี่คือ โอกาสที่พระเจ้าทรงให้มนุษย์เลือกพระองค์ทรงเตรียมสิ่งที่ดีให้กับมนุษย์นะคะและพระองค์ก็คาดหวังว่าเราจะเลือกในสิ่งที่ดีที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับเรานั้นแต่เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้านะคะยังมีการ ให้อิสรภาพอีกนะคะก็คือว่า เมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์ก็ให้เลือกอีกว่าเราจะเชื่อฟังพระองค์เต็ม 100% ไหมหรือไม่เชื่อฟังพระองค์จะดื้อดึงต่อพระองค์ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าเราเลือกในทางดื้อดึงถามว่าพระเจ้าเสียใจไหมพระองค์เสียใจแต่พระองค์ไม่บีบบังคับ พระองค์ไม่ใช้ความเป็นพระเจ้าของพระองค์นั้นบังคับเราให้เลือกพระองค์แต่ถามว่าในจิตใจหรือในพระทัยของพระเจ้าพระองค์ปรารถนาที่จะให้เราเลือกและจะเชื่อฟังพระองค์นะคะ เป็นความปรารถนาของพระเจ้า เหมือนลูกที่เชื่อฟังพ่อเป็นความปรารถนานะแต่ไม่ได้ใช้ ความเป็นพ่อฐานะความเป็นพ่อบีบบังคับลูกนี่คือความน่ารักของพระเจ้า แต่พระเจ้าก็มีเงื่อนไขว่า ถ้าเจ้าเชื่อฟังแล้วเจ้าจะได้กินผลแห่งการเชื่อฟัง แต่ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังแล้วชีวิตมันแย่เราเจ้าก็ต้องเก็บเกี่ยวผลแห่งการไม่เชื่อฟังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีผลทั้งการเชื่อฟังและการไม่เชื่อฟังที่พระเจ้าได้วางไว้ต่อหน้าลูกๆของพระองค์นะคะ ถ้าเราไม่เชื่อฟังนะคะเราก็ต้อง รับผลแห่งการไม่เชื่อฟังของเรา ผลดีของการเชื่อฟังและผลสนองของการไม่เชื่อฟังนะคะพวกเราที่เป็นคริสเตียนไปอ่านในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 ได้นะคะแล้วก็พระพรของการเชื่อฟังและโทษของการไม่เชื่อฟังอยู่ในพระธรรมเลวีบทที่ 26 นะคะข้อที่ 3 จนถึงข้อ 13 เมื่อเราไปอ่านแล้วเนี่ยนะคะพระธรรมเหล่านี้เชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะคะเราจะได้รับการหนุนจิตชูใจจนความอยากจะเชื่อฟังพระเจ้านี้เกิดขึ้นเต็มล้นหัวใจของพวกเรานะคะแล้วก็ผลดีของการเชื่อฟังอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 7 ข้อ 12 ถึง 24 ด้วย ให้เราที่เป็นลูกของพระเจ้าไปอ่านกันนะคะ การเชื่อฟังเนี่ย หมายความว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับเราการเชื่อฟังขึ้นอยู่กับเรานะคะขึ้นอยู่กับพี่น้องขึ้นอยู่กับตัวดิฉันเองด้วยแล้วเราสามารถเลือกและไม่เลือกก็ได้อย่างที่บอก แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะทั้งเลือกและไม่เลือกส่งผลทั้งสิ้นเลยค่ะมีทั้งผลดีและก็ผลไม่ดีด้วย ในสุภาษิตบทที่3ข้อ5บอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นทางเลือก เราจะเลือกพึ่งพาพระเจ้าหรือเราจะเลือกพึ่งพาตนเองนะพึ่งพาตัวเราเองสุภาษิตบทที่3ข้อ7ก็ยังกล่าวไว้ว่าอย่าคิดว่าตนฉลาดนะคะ อันนี้เป็นเหตุทำให้เรารู้ว่าถ้าเราเลือกพระเจ้าชีวิตของเราน่าจะปลอดภัยและน่าจะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ในอดีตแน่นอนค่ะพี่น้องเราอาจจะเลือกไม่ได้ ในอดีตนะเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกเกิดครอบครัวไม่ได้เลือกเกิดในประเทศใดๆก็ไม่ได้ด้วยเลือกเกิดในอะไรเลือกที่จะมีชีวิตที่ร่ำรวย ยากจนเลือกที่จะดีหรือเลือกที่จะเลวร้ายเราเลือกไม่ได้เราเลือกเกิดไม่ได้แต่วันนี้เรามีโอกาสนะคะเรามีโอกาสถ้าเราพบกับพระเจ้าถ้าเราเลือกพระองค์นะคะจริงๆพระองค์ทรงต้องการให้เราเลือกพระองค์เพราะพระเจ้าเปิดโอกาสให้มนุษย์ทุกคนเลยค่ะที่จะเข้าหาพระองค์และพระองค์ก็อยากให้เราตัดสินใจเลือกพระองค์ด้วยนะคะไม่เพียงพระองค์เลือกเราอย่างเดียวพระเจ้าทรงเลือกเราแต่เราเลือกพระองค์หรือไม่นะคะ วันนี้พระเจ้าเปิดโอกาสให้เราเลือกพระองค์นะคะ เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระองค์หรือไม่เชื่อฟังตามที่โมเสสแนะนำก็ได้นะคะเราเลือกที่จะมีพระเจ้าและติดตามพระองค์เหมือนที่โยชูวาแนะนำก็ได้ เราเลือกที่จะเดินทางแคบหรือทางกว้างตามที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเปิดเผยให้กับเราเพื่อเราจะได้มีโอกาสเลือกก็ได้นะคะ ในพระธรรมกิจการบทที่17ข้อ26บอกว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติขึ้นมาจากชายคนเดียวเพื่อให้มีชีวิตครองโลกพระองค์เจาะจงกาลเวลาและเขตแดนว่ามนุษย์คนใดจะอยู่แห่งใดเพื่อว่ามนุษย์จะได้แสวงหาพระองค์และอาจจะไขว่คว้าหาพระองค์จนพบ ทั้งๆที่พระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราแต่ละคนเลย <coughs> เห็นไหมคะพระเจ้าทรงสร้างเราสร้างมนุษย์ทุกคนเพื่อจะพบกับพระองค์เพื่อจะเลือกและอยู่กับพระองค์นะคะ ในพระธรรมอิสยาห์นะคะอยากจะสรุปด้วยพระธรรมอิสยาห์ว่า จงแสวงหาพระเจ้า เมื่อจะพบกับพระองค์ได้จงทูลพระองค์ขณะพระองค์ทรงอยู่ใกล้ ขณะที่เรากำลังฟังรายการอยู่นะคะพระเจ้าอยู่ใกล้เรา ขณะที่เรากำลังทำภารกิจต่างๆอยู่ในที่ต่างๆขอให้พี่น้องทุกท่านได้รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ท่านจริงๆ แต่หลายอย่างท่านอาจจะไม่รู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้ท่าน หลายสิ่ง ขอโทษหลายสิ่งหลายอย่างท่านอาจจะไม่ได้เลือกพระเจ้าอาจจะเลือกอย่างอื่นทำอย่างอื่นมุ่งหน้าไปที่อื่นมุ่งหน้าไปที่คนนั้นคนนี้เดี๋ยวท่านอาจจะลืมว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ท่านและพระองค์ปรารถนาให้ท่านเลือกพระองค์นะคะ <coughs> เมื่อเราได้เห็นพระคำเหล่านี้เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่ามนุษย์ไม่มีทางเลือก นะจากคำแนะนำของโมเสสโยชูวาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและในพระธรรมสุภาษิตเรารู้แล้วว่าตอนนี้เราทุกคนมีทางเลือกนะคะ เราจะเลือกแบบไหนขึ้นอยู่กับเรานะคะพระเจ้าทรงเรียกให้เราแสวงหาพระองค์นะพระองค์ไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องอยู่หรือผูกติดอยู่กับชะตากรรมเวรกรรมผูกติดอยู่กับคำว่าชีวิตเลือกไม่ได้เราไม่จำเป็นแล้วค่ะวันนี้เรามีโอกาสเลือก เราทุกคนมีโอกาสเลือกนะคะพระเจ้าทรงช่วยเราทุกคนนะคะพระเจ้าทรงรักเราทุกคนแล้วให้เราใช้สิทธิ์ในการเลือกที่ถูกต้องด้วยนะคะ ใช้สิทธิ์ในการเลือกที่ถูกต้อง เราเลือกว่าเราจะมีพระเจ้าเราเลือกว่าเราจะเชื่อฟังพระองค์และเราเลือกว่าเราจะติดตามพระองค์ตลอดชีวิตของเรา วันเกิดของเราเกิดตอนที่เราเกิดจากท้องพ่อท้องแม่กับวันจบชีวิตของเราจะต่างกันราวฟ้ากับดินถ้าเราได้เลือกองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะวันนี้เราทุกคนเลือกชีวิตใหม่เลือกชีวิตที่ดีเลือกติดตามพระเจ้าให้กับตัวเองได้ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ได้เปิดประตูให้กับเราต้อนรับเราให้เราเข้าหาพระเจ้าให้เราได้รับชีวิตใหม่มีชีวิตใหม่แม้ว่าในอดีตพระองค์เจ้าค่ะเราอับจนหนทางเราตัดพ้อต่อว่าต่อโชคชะตาและเวรกรรมพระองค์เจ้าค่ะว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกแต่วันนี้พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เปิดประตูให้กับเราและพระองค์ตรัสว่าเราทุกคนมีสิทธิ์เลือกเลือกชีวิตที่ดีเลือกพระพรเลือก พระองค์เจ้าค่ะในการติดตามพระองค์เลือกที่จะมีพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขอหันกลับมาหาพระเจ้าตัดสินใจเลือกพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเลือกที่จะมีพระองค์ปรนนิบัติพระองค์ติดตามพระองค์ตลอดชีวิตและขอถวายชีวิตแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะให้เราได้รับชีวิตใหม่ชีวิตที่จำเริญรุ่งเรืองชีวิตที่ดีชีวิตที่เกิดผลพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนพี่น้องธรรมิกชนทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเลือกพระองค์และเชื่อฟังพระองค์และติดตามพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เปิดโอกาสให้เราได้เลือกพระองค์เราจึงขอตัดสินใจและขออธิษฐานด้วยความมั่นใจต่อพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะถ้า พี่น้องฟังและเป็นพระพรอย่างไรนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะเป็นพรออกไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกท่านจะเลือกพระเจ้าในเวลานี้ด้วยกันพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ